ครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้อาคารนะครับหอพักนะครับของมหาวิทยาลัยหลังหนึ่งนะครับในการที่จะดูอาการนะครับว่าจะเป็นผู้ป่วยหรือไม่นะครับซึ่งผมคิดว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พวกเราต้องให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันวันนี้เนี่ยจะเห็นเลยครับว่าในเรื่องของกระบวนการในการสนับสนุนนะครับท่านสจมาเองนะครับท่านนายกอบตนะครับทั้งสองท่านวันนี้มาอยู่เราอยู่กับเราด้วยแล้วก็ได้นำนะครับเราจะเห็นทางด้านหลังนะครับก็จะมีรถน้ำมีเจ้าหน้าที่มาช่วยกันเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่นะครับทำความสะอาดแล้วก็ดูแลความสะอาดต่างๆนะครับในบริเวณนี้ เนื่องจากว่าเราโชคดีหน่อยว่าอาคารหลังนี้เราก็จะเป็นส่วนที่เราแยกออกมานะครับมีพื้นที่มีรั้วรอบขอบชิดนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่จะต้องเข้ามากักเพื่อดูอาการเนี่ยนะครับที่นี่ก็จะรับการดูแลอย่างดีซึ่งตรงนี้ทางท้องถิ่นเองทางจังหวัดเองนะครับทางท่านสาธารณสุข เมื่อสองวันที่แล้วท่านผู้ว่าท่านนายกอบจก็เข้ามาที่นี่นะครับท่านรองผู้ว่านะครับท่านนายอำเภอ ผมคิดว่าวันนี้ทุกฝ่ายนะครับผู้บริหารท้องถิ่นพื้นที่ของจังหวัด เราท่านลงมาดูแลตรงนี้จันทบุรีเองในช่วงนี้นะครับเราก็กำลังเจอสถานการณ์ที่ผมคิดว่าทุกฝ่ายทุกคนคงจะต้องช่วยกันให้ความร่วมมือนะครับแล้ววันนี้ผมยืนยันว่าเราจะเห็นวันนี้ว่าความพร้อม ความท้องถิ่นตรงนี้เข้ามาให้การช่วยเหลือและก็สนับสนุนเรื่องนี้เป็นอย่างดีครับ